ครับนี่คือบรรยากาศของการรับถ้วยรางวัลผู้ส่งพระเข้าประกวดนะครับ ที่ส่งมากที่สุดนะครับ
นี่ครับผมรางวัลชนะเลิศพระสมเด็จมากที่สุดครับผม
ชนะเลิศ มากที่สุดนะครับ
รับรางวัลครับถ้วยยุงคู่ครับ และท่านถัดมาครับผมอีกหนึ่งรางวัลครับเป็นสายวังครับขอแสดงความยินดีกับคุณเชิดชัยเจียวรานนท์ครับ
เชิญครับ
ขอเรียนเชิญรับรางวัลที่ทางด้านหน้าครับผมรางวัลชนะเลิศพระสมเด็จมากที่สุดสายวังครับคุณเชิดชัยเจียวรานนท์ครับ
ขอเรียนเชิญครับตัวแทนครับ
ขอเรียนเชิญครับหรือมีมีตัวแทนนะครับ
กำลังเดินทางมาครับ
ครับผมเรียนเชิญรับรางวัลครับกับท่านพลเอกไมตรีเตชานุบาลครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับและรางวัลต่อไปครับผมรางวัลชนะเลิศหลวงปู่ทวดครับผมถ้วยรางวัลโดยท่านพลโทคงศักดิ์รวมทรัพย์ครับผู้ที่ชนะเลิศได้แก่คุณอนุสินศรีชนะครับ คุณอนุสินศรีชนะครับผมเรียนเชิญรับรางวัลที่ทางด้านหน้าได้เลยครับรับถ้วยรางวัล
มาจาก
ยุงลำแพนครับ
ธานีนะครับ คุณอนุสิน คุณมาจากอุบลราชธานีนะครับ นี่นะครับ มีคนมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อมาล่าตัวนะครับ มีคนที่มาจากมุกดาหารหนองบัวลำพูกลับไปแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ อ่ะรางวัลต่อไปเลยนะครับ
รางวัลต่อไปครับเป็นรางวัลชนะเลิศพระกุเนื้อดินเนื้อชินยอดนิยมครับโดยได้รับถ้วยรางวัลจากท่านพลเอกไมตรีเตชานุบาลครับและในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญท่านพลเอกอาชวินครับเสวตเสรณีครับเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลครับขอเรียนเชิญที่ทางด้านหน้าครับ และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศพระกุเนื้อดินเนื้อชินยอดนิยมได้แก่คุณเชิดชัยเจียวรานนท์ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอเชิญตัวแทนครับผมรับรางวัลครับรับถ้วยรางวัลที่ทางด้านหน้าได้เลยครับ เป็นถ้วยยุงลำแพนครับผม
ตอนนี้ทางช่องกำลังทำเรื่องที่จะไป สัมภาษณ์เรื่องของตำนานนะครับ นะครับรับถ้วยรางวัลนะครับ อันนี้เป็นตัวแทนคุณเชิดชัยเจียวรานนท์นะครับ อย่างที่เห็นนี้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับมหาเศรษฐีเล่นพระสายวังนะครับก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ
ฟัง
อย่างที่เห็นนี้นะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับและขอขอบพระคุณท่านพลเอกอาชวินเสวตเสรณีด้วยครับสำหรับการมอบรางวัลครับมาต่อกันที่รางวัลถัดมาครับผมเป็นรางวัลชนะเลิศพระรูปหล่อและพระกิ่งครับ
ครับ
โดยในโอกาสนี้ครับจะขออนุญาตเรียนเชิญครับอาจารย์แหม่มเกณิกาเสตาปุระครับเป็นผู้มอบรางวัลถ้วยยุงลำแพนครับสำหรับผู้ที่ชนะรางวัลนี้ครับได้แก่คุณบรรลือกุลวณิชครับผม
ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับผมให้กับคุณบรรลือกุลวณิชครับ
เรียนเชิญท่านบรรลือครับ
ครับผมรางวัลชนะเลิศครับพระรูปหล่อและพระกิ่งครับ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับผมสำหรับรางวัลเมื่อสักครู่นี้ครับ และรางวัลถัดมาครับรางวัลชนะเลิศพระปิดตาและเครื่องรางยอดนิยมครับในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญเฮียกุยรัชดาครับคุณสุธรรมปานศรีประธานศูนย์พระเครื่องรัชดาเจ้ากรมพระทองคำครับได้กรุณาให้เกียรติมอบรางวัลครับสำหรับผู้ชนะรางวัลนี้ครับได้แก่คุณบรรลือกุลวณิชครับผมขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
บันทึกภาพค่ะ หนึ่งสองสาม
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับและขอขอบพระคุณเฮียกุยรัชดาด้วยครับผมสำหรับรางวัลถัดมาครับรางวัลชนะเลิศหลวงปู่ทิมครับในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญพลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์ครับได้กรุณาเป็นผู้มอบถ้วยรางวัล เป็นรางวัล ชนะเลิศหลวงปู่ทิมครับผม ขอเรียนเชิญที่ทางด้านหน้าได้เลยครับ จะเป็นถ้วยยุงลำแพนครับสำหรับผู้ชนะเลิศรางวัลนี้ได้แก่คุณบรรลือกุลวณิชครับผมขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับผมและขอขอบพระคุณท่านพลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์ด้วยครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับผมเรายังเหลืออีกสองรางวัล
ลองลอง
ท่านพลเอกไมตรีครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านพลเอกไมตรีเตชานุบาลครับผม มอบรางวัลถัดไปครับเป็นรางวัลเลิศมากที่สุดได้แก่คุณเชิดชัยเจียวรานนท์ครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอเชิญตัวแทนครับผมรับรางวัลที่ทางด้านหน้าครับ มานะครับผม เป็นถ้วยยุงทองใหญ่นะครับโอ้โห
ขอเชิญอาจารย์แหม่มตรงจุดมอบรางวัลด้วยครับเรียนเชิญอาจารย์แหม่มครับ ครับขอเรียนเชิญอาจารย์แหม่ม ตรงจุดมอบรางวัลครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์แหม่มครับตรงจุดมอบรางวัลครับ
ชนะเลิศเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ได้รับรางวัลถ้วยนกยูงไปครับทุกประเภทเลยครับ
ขอเรียนเชิญ
เรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกับอาจารย์แหม่มที่ทางด้านหน้าได้เลยครับหยิบถ้วยมาด้วยนะครับ
ขอเก็บภาพ
พี่พี่สนอค่ะ แล้ว อาจารย์ พ่อพ่อเปียก เปียก บอกไปเฝ้าโต๊ะให้พี่บรรลือบอกพี่สนอเอาถ้วยอีกใบมาใส่ ไม่ครบแล้วค่ะครบแล้ว โอเค
ค่ะขอขอขออนุญาตมองกล้องนี้ก่อนนะคะขออนุญาตคุณปั้นนะคะ ขออนุญาตค่ะหนึ่งสองสาม ขออนุญาตท่านเดินหน้ามานิดนึงค่ะโอเคค่ะขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนข้างบนยืนอยู่
ขออนุญาตข้างบนเวทีขออนุญาตถ่ายภาพก่อนค่ะขอบคุณค่ะ แล้วนึกภาพนะคะหนึ่งสองสาม
เอ่อ คิวต่อไปนะครับเป็นเป็นท่านที่ได้ รับรางวัลที่หนึ่ง นะครับ standby รอได้เลยนะครับเตรียมแถวได้เลยนะครับตอนนี้มีมีหลายท่านแล้วต่อคิวแล้วนะครับ ท่านใดที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ เตรียมรอได้เลยนะครับรับรางวัลถ้วยคริสตัลของเรานะครับ ต่อแถวได้เลยครับเชิญครับ เพื่อความรวดเร็วนะฮะ ด้านนู้นเลยนะครับด้าน ซ้ายมือนะฮะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หมดละ
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
เนี่ยตรงนี้
ที่รับรางวัล
เราจะมีทานข้าวที่ม้วนกันนะครับ